ใหญ่มากด้วยนะครับ จระเข้หรือว่าจะเป็นไอ้เข้ ซูมซูมใหญ่มากด้วยนะครับ จระเข้หรือว่าจะเป็นไอ้เข้ ซูมซูมเห็นไหมนะป้าเล็ก
เห็น เห็นแต่ดำดำ ลอยไปลอยมา เอาโผล่หางด้วย
แต่หางมันโผล่ลักษณะอย่างนั้นเดี๋ยวเริ่มย่องไปดูใกล้ๆก่อน แล้วป้าเล็กรออยู่นี่นะ อุ้ยเอาละ
พี่หมึกเร็ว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  เอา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 
อุ้ยคันนี้เอาแล้ว อุ้ย อุ้ยอยู่อยู่อยู่ โอ้กดกด
โอ
ปึ๊บเร็วแล้ว
้
ลอกวิ่งเลย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะ แรงเหรอ
เออ
เอ้า ดึงเบาๆเอง
โอ้โหอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอากดแล้ว
โอ้พี่หมึก อืม
ทางนี้ก็เอา
อืมอืม
ทางนี้ก็เอาทางนั้นก็เอา โอ้โหเฮงเฮงครับเล็ก
แห้งเหรอ
กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผม ก็ พบเจอกันเช่นเคยครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว Channel ที่จะพาท่านผู้ชม พบและสัมผัส กับการแสดงหน้าเวทีอ้าวไม่ใช่ <laughs> พบและสัมผัสกับการตกปลาการท่องเที่ยวครับผม ก็เช้านี้เราอยู่กันที่ บางน้ำเปรี้ยว อำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ เป็นบ่อเหมาครับบ่อนี้เราเคยมาสองครั้งแล้ว ครั้งแรกก็ได้ปลานิลใหญ่ไปหนึ่งตัวไซส์หนึ่งโลเจ็ดขีด ครั้งที่สองเกือบแห้วครับ <laughs> มากันนะปลาเล็กวันนี้ก็มากันนะปลาเล็กเช่นเคยครับนะปลาเล็กมาสวัสดีนะนะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาหมานกันนะครับ ก็เป็นบ่อเหมาครับห้าคันหนึ่งร้อยบาทปลาออกได้หมดนะครับ ดูสภาพหมายหมายสวยครับน้ำลงน้ำลงไปนิดนึง กับปลาก็ขึ้นน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลงกันเลยครับเดี๋ยวลุยกันเลย เดี๋ยวจะสายครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วก็มากับเหยื่อน้าปลาหมึกเช่นเคยครับสูตรนี้สูตร หอม หอมนวลนะครับปลานิล สุดยอดครับผมวันนี้ผสมกะทิครับ ใส่กะทิสด หอมกลิ่นกะทิ ผมท่านผู้ชมก็มาดูอุปกรณ์ที่จะใช้กันในวันนี้ครับ ตะกร้อเป็นตะกร้อรีเวทแบบตายนะครับ ขนาดสามเซนครึ่งกับขนาดสี่เซนนะครับผมมีสองขนาด แล้วก็ตาเบ็ดเป็นตาเบ็ดธรรมดาใช้เบอร์เจ็ดครับผม ผูกเองนะครับตัวนี้ นะครับเกี่ยวเม็ดโฟมขนาดเล็กครับวันนี้ใช้เม็ดโฟมขนาดเล็กนะครับ เม็ดโฟมสีขาวขนาดเล็ก ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ สายเอ็นวันนี้เป็น สายเอ็น ขนาดสิบห้าปอนด์นะครับผมสิบห้าปอนด์ของ Power Hook Super Strong Power Hook Thailand นะครับ ของนาดิวนั่นเอง คันเป็น Archino Local ขนาดแปดฟุต ระยะแปดฟุตนะครับ เวทอยู่ที่ แปดขีดสิบเจ็ด นะครับผมตรงนี้ครับเวท โอเคครับ ตะกั่วเป็นตะกั่วแบบหัวจรวดยี่สิบกรัมนะครับผม รอกอาชิโนะแบ็กแมน เบอร์ สามพัน ลุยครับผม อุ้ยเอาละ
พี่หมึกเร็ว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  เอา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  อยู่ไหมนะ
ดูดูดู โอ้
มาแล้วมาแล้ว
มา ไปก็ทัน มาได้ไป ปลาตะเพียน โอ้ปลานิล เบาะหลังโอ้เด็กคัดที่เก๋าคัดที่เก๋า โอ้ปลาไม่ใช่ปลาอีเซิร์ฟ ปลา ปลาหมอช้างเหยียบ
ปลาหมอช้างเหยียบ
ปลาอีเติบ ปลาหมอตะกับเรียกชื่ออะไรดี
<laughs>
<laughs> หลายชื่อมาก
ปลาอีเติบ
ปลาอีเติบภาษาบ้านผม อู้น่ะคันนี้เอาแล้ว อู้น่ะ อู้ยูยูยู โอ้กินจัดเลยครับทีนี้ โอ้ยตอนนี้ไซส์นี้ยกได้ โอ้ยรุดจอย ปลานิลน้อยครับไซส์ประมาณนี้ครับ สองตัวแล้ว โอ้กดกด
โอ
กดเร็วนะ
้
ลอกวิ่งเลย อยู่ปะ
อยู่ไหม
อยู่ปะ น่าจะอยู่นะ โอ้ยอย่าบอกนะว่าบ่อยู่ ปลาแดง โอ้ปลาแดงปลาทับทิม
ปลาสีสวย
โอ้ เดี๋ยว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 ฟังระวังระวังตกน้ำเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เห็นจังว่าลอกวิ่งปะเห็น อุ้ยปลาทับทิมก็มีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะครับอาจจะปล่อยนะ อืม
ดึงแรงมากเลย
ดึงแรงมากเลยผมก็นึกว่าเอ ปลานิลใหญ่ซะแล้ว
โอ้ปลาทับทิม
อุ้ยสวยมาก
นี่
ทรงผม อุ้ยอุ้ยแห้งแห้ง
อะ แรงเหรอ
เออ
เอ้า ดึงเบาๆเอง
อู้อู้พูดพูดมาแล้ว ปลาอะไรดึงเบาๆเองเนาะ
ดึงเบาๆเอง
อือ โอ้ยหลุด โอ้ยยังยังยัง นู่นนู่นนู่นไปหาน้าปลาเล็กแล้ว ปลาอะไรวะ เดี๋ยวดูตัวปลาก่อน นู่นนู่นนู่นดึงแรงด้วยโอ้ยหลุดจ้อย ยี่สก วันนี้มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย หลุดไปสองตัวแล้วครับท่านผู้ชม กินเบาๆ เป็นที่ตาเบ็ดแน่เลย
ตาเลย
เป็นนวลจันทร์ครับผมไซส์ประมาณสักโลกว่า กินเบามาก โอ้โห
เอาไหมเอาไหมช่างมัน
ท้อเลยอ่ะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เปลี่ยนไปใช้เก้าฟุตหนึ่งคันนะครับ แล้วก็สิบฟุตสองคันครับเพราะว่าจะได้ตีจนถึงฝั่งนู้นนะครับตีให้ชิดที่สุดครับ เสียดายครับผมหลุดไปสองแต้มแล้ว นวลจันทร์ไซส์เมื่อสักครู่นี่ไซส์สวยครับกินเบาๆแล้วปลาหมึกวัดเบาไปหน่อยหรือเปล่า ใหญ่มากด้วยนะครับ จระเข้หรือว่าจะเป็นไอ้เห่ ซูมซูมเห็นไหมนะป้าเล็ก
เห็น เห็นแต่ดำดำลอยไปลอยมา อ่ะโผล่หางด้วย
แต่หางมันโผล่ลักษณะอย่างนั้นเดี๋ยวเริ่มย่องไปดูใกล้ๆก่อน แล้วป้าเล็กรออยู่นี่นะ
มีแฟนมาด้วย
ใช่
พี่อะ
วันนี้ผมเอาแฟนมาด้วยครับท่านผู้ชม นี่ เป็น
แฟนจริงๆ
ระวังต้องต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ไหม แฟนจริงๆ
เพราะว่าอากาศร้อนมีแฟนมาสองครับผมวันนี้เอาแฟนมาสองเลยให้น้าปลาเล็กด้วยอันหนึ่ง นี่เรามีแฟนมาด้วยครับ นี่ สองแฟนเลยอ่ะของน้าปลาเล็กครับ อุ้ยโอ้ยกดแล้ว
อู้พี่มัก อืม อยู่ไหมนะ
ไม่อยู่ โอ้อยู่อยู่อยู่
กดสกันล้มเลย อยู่ไหมอยู่ไหม
โอ้ ทันไหมทันไหม
ทัน
นู่นนู่นวิ่งเลยครับน่าจะเป็นปลานิลนะ มันเรียกมาฝั่งนี้ ต้องค่อยๆอ่ะ โอ้ ไซส์ก็ พอได้กับข้าว นี่กดสักคันเก้าฟุตที่ นึกว่าไซส์นั้นมาแล้ว เอา รุ่นนี้ก็สองตัวโล อุ้ยไม่ใช่ซะแล้วสามขีดสี่ขีดโอ้โหกดซะ
คันกระดก
คันกระดก
นี่
กำลังเปิดพัดลมใจเย็นเลยครับมาเลยโอเคครับสวยงาม โอ้กดแล้วกดแล้ว โอ้ยบ่อยู่ โอ้ยยี่สก
ลูกลูกยี่สก
ตามหาโทฟี่แห่งปี อยากได้ไซส์ สิบโล กลายเป็นสิบขีดพี่น้อง
<laughs>
ปล่อยนะ
ปล่อย
เจะไปก่อนไหม
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยนะ โอ้ สิบโลครับได้สิบขีด โอ้ไม่ใช่ ได้ สิบกรัม
คันใหญ่ สายหย่อน
หลังจากนั้นแล้วครับ ใครก็เอา
อืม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 
ใครก็เอาใครก็เอา โอ้โหเฮงเฮงทำมาเล็ก
แห้งบ่
เดี๋ยวไม่ขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้น่ะมาแล้ว มาเลย ปลาจีน โอ้ อันนี้ครับผม ใส่สวยๆใส่น่ารักน่ารัก เก็บไว้ก่อน
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ ใส่นี้กำลังทำง่ายดี เนาะ บางกล่องไหม
ไม่บังอุ้ยคันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่พี่มึก
ดูดูนะ ดูดู ปลาอะไร
อยู่ไหม
ดูดู เบามาก ยี่สก เออโอ้ย ตามหาโทฟี่เจอแต่รุ่นนี้ครับ คนนี้เก็บไว้ก่อนนะ เจอรุ่นนี้ครับท่านผู้ชมกินเบาๆครับ เราเก็บไว้ก่อนนะครับ คันนี้คันนี้
อืมอืม
ตีลงไปเมื่อกี้เนี่ย ปลาอะไร ไม่เบาแท้ ระวังตกโทรศัพท์นะ มาแล้ว โอ้ มาอีกแล้วครับผม เจอแต่ไซส์นี้เลย
เว้นเว้น
ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บเลย
เพิ่งปล่อย
เออ
<laughs>
เออ
ปล่อยดีกว่าไปตกคลองดีกว่า
ตีปุ๊บกินปั๊บครับผม
สวยงาม
ครับผมท่านผู้ชมก็ได้เวลากินข้าวกันครับ น้าปลาเล็ก อร่อยไหม
อร่อยกินกับปลากระป๋องค่ะวันนี้
กับข้าวเราวันนี้
อืม
มากินข้าวกันครับมันๆครับผม มาเดี๋ยวไปก่อนละ
ยี่สก รุ่นนี้มินิ
ก็ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับอีกห้าสิบนาที ก็เงียบตั้งแต่ สิบ สิบโมงครับเงียบ เงียบยาวเลยก็ กิน นานๆกินห่างๆแล้วก็มีแต่ยี่สกแว้นครับผม ตอนแรกกินจัดมากเลยนะครับยี่สก ทั้งรุ่นทั้ง <laughs> ก็ น่าจะ เก็บคันแล้วครับฝนก็จะมาแล้วมืดอ้อมทิศอ้อมแดนมาเลย เดี๋ยวมาสรุปแต้มให้ชมกันครับหมายนี้ ก็ ห้าคันร้อยนะครับก็ถ้าเจอลุงก็ลงหกคันก็ได้ขอลุงก็ หกคันร้อย แต่ป้านี่รู้สึกว่าจะขอยาก <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม ไม้ก็เขาเพิ่งปล่อยปลาด้วยครับ ปลาแต่ว่าปล่อยแบบแบบไม่ได้เลี้ยงนะครับปล่อยไว้แบบธรรมชาติเป็น กึ่งธรรมชาติหมายกึ่งธรรมชาติว่างั้น เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วที่น้าปลาหมึกมาปลาใหญ่ขึ้นผุดแบบ น้ำเดือดเลยนะครับปลาใหญ่แต่ว่าวันนี้ มีแต่ปลาเล็กครับ <laughs> เป็นพ่อน้าปลาเล็กมาด้วยหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมมาสรุปแต้มกันครับผม เหยื่อน้าปลาหมึกครับผม ตีถ้าจะมานะครับตีให้ชิดฝั่งเลยนะครับตีลงปุ๊บ กินปั๊บเลยครับชิดฝั่งครับผม น้าปลาเล็กสรุปแต้มให้น้าได้ชมกันหน่อย กระช่างใหญ่กระช่างหมานครับ สวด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 น้ำลึกมากครับนู่น นู่น นู่น นู่นโอ้ถ้าจะเอากลับก็ได้นะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะนี่ ก็คุ้มกับร้อยหนึ่งกันเลย
มีพิเศษมาหนึ่ง ใช่ไหม
อืม โอเค โอเคครับท่านผู้ชม ก็จะปล่อยน้องไปหมดปล่อยไหมนะป้าเล็ก
ไป
ปล่อยน้องไปหมดนะครับ ไปเออ แล้วป้าเล็กมาดูด้วยนะ ไปแล้ว ก็หนึ่งสอง เป็นสิบกว่าแต้มเลยครับผม
สามสี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ดสิบสองแต้มครับผม ไปหมดแล้วครับ
สิบสองแต้ม
ครับผมก็ถ้าชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจ น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กด้วยนะครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวเดี๋ยว น้าปลาหมึกปักหมุดให้เช่นเคยครับผม ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แรกของน้าปลาหมึกเลยนะครับผม ใครที่เข้ามาชมก็จะ กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ครับจะเห็นเห็น หมุดครับผม แผนที่ตรงนี้ห้าคันร้อยนะครับ อยู่ในเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวตำบลไหนเนาะน้าปลาหมึกลืมชื่อตำบลเดี๋ยวปักหมุดให้อีกทีนึงครับ แล้วก็ อย่าลืมรักษาความสะอาดหมายกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ